สอนวิธีทำดอกไม้น่ารักน่ารักนะคะ จากลวดกำมะหยี่ไปดูวิธีการทำกันเลย อุปกรณ์ของเราก็จะเป็นลวดกำมะหยี่นะคะ เราก็จะทำลวดกำมะหยี่นะ พับครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เป็นพับครึ่งนะคะ เส้นหนึ่งนะคะให้ได้4ส่วนด้วยกัน หลังจากนั้นนะคะเราก็มาพับครึ่งแล้วก็บิดนะคะทำแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ เราจะได้ทั้งหมดนะคะเป็น4กลีบนะคะ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นนะคะก็บีบนะคะ แล้วก็จัดนะคะแบบนี้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็พับตรงปลายนิดนึงนะคะ เราจะทำทั้งหมดนะคะ2ชิ้นด้วยกัน นี่จะได้ออกมาเป็นแบบนี้วางไว้ก่อนนะคะ ลวดกำมะหยี่นะคะ วัดนะคะ4เซนติเมตรแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับนะคะ และเราก็จะเป็นพับไปพับมาแบบนี้นะคะ3ครั้งด้วยกัน หลังจากนั้นเมื่อได้3ชิ้นแบบนี้นะ แล้วก็บิดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ อันนี้เราจะได้เป็น3กลีบแบบนี้นะคะ แล้วก็มีส่วนที่ยาวนะคะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ2ชิ้นด้วยกัน จากนั้นนะคะทำเกสรตัดนะคะ ขนาด5เซนนะคะ แล้วก็ม้วนตรงปลายเป็นก้นหอยนิดนึงนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเราก็จะลนไฟนะคะ ให้เหลือแต่ก้านนะคะ เราจะทำนะคะทั้งหมดนะคะ เป็นเกสร3เส้นด้วยกันค่ะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาทำดอกแซมกันนะคะ 1เส้น ขั้นตอนแรกก็พับนะคะ แบบนี้นะ ด้านบน หลังจากนั้นเว้นนิดนึง แล้วก็บิดแบบนี้นะคะ กะเอานะคะ ประมาณสักครึ่งเซนนะคะ บิดสลับกันไปแบบนี้นะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตรงกลางตรงนี้เราจะลนไฟนะคะ ให้เหลือแต่ก้านนะคะ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเรามาประกอบกันนะคะ เราก็เอาเกสรนะคะ ติดกาวแล้วเอาเกสรนะ ติดแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกลีบด้านใน อีกด้านหนึ่งนะคะ ก็เอาที่เป็นสีกลีบนะคะ ติดลงไปแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ใช้ฟอลเทปนะคะ พันแบบนี้ค่ะ พันนะคะ ลงมานิดนึงนะ กะระยะเอาแล้วก็เอากลีบแซมนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พัน แบบนี้เลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดนะคะ แค่นี้ก็ได้เป็นดอกไม้นะคะ จากลวดกำมะหยี่ เรามาจัดช่อกันค่ะ เราก็ทำ2ชิ้นนะคะ 2ชุดนะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็มาประกอบกันนะคะ หรือใครจะทำเป็น3ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบแบบนี้เลย แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นไอเดียในการทำดอกไม้จากลวดกำมะหยี่นะคะ